สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับ ปืนสวัสดิการครับ สิพามาเบิ่งปืนสวัสดิการ ของตำรวจครับ อันนี้เป็นปืนพ่อผมเด้บ่แม่นของผมเดะนี่ครับ แต่ว่าก็สิมารีวิวให้เบิ่งว่ามันได้อิหยังมา อันนี้ ได้ลูกปืนมาร้อยลูกครับ แต่ว่าอันนี้คือเขาให้ไปลองปืนครับ มันคือปืนซิกซาวเออร์ครับ แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งกล่อง ว่า นี่ครับ ขนาดปืน มันบ่หนักครับ แล้วก็ได้ปืนมาแล้วก็ นี่แนวขัดลำเพลิงบ่หรืออิหยังนี่ครับ แล้วก็แมกกาซีน เป็นเก้ามิลลิเมตร สองแม็ก ใส่ได้ สิบสองลูกเดะนี่ครับ ขึ้นลำน่าสิใส่ได้สิบสามลูกนะกับอยู่เทิงลำ แต่ว่าบ่ทันได้เอา ของเพิ่น เพิ่นบ่ทัน เพิ่นเอาไปลองผมบ่รู้ครับ น่าสิได้อยู่ดอกครับ สิบสองลูกอยู่ในแม็ก สิบสามอยู่ในลำเพลิง คันผมรีวิวผิดนี่ ก็ขอโทษด้วยครับ เพราะว่าบ่ทันได้ไปลอง แล้วก็เปิดมาก็สิเป็น นี่สิ่งที่แถมมา มันคือ มันคือกุญแจครับ กุญแจล็อกกล่อง กล่องนี่ก็เป็นพลาสติกครับ อันนี้ลูกเขาให้มาร้อยลูก เขาให้มาไปลองครับ เป็นลูกเก่า ไปลองกับปืนว่าปืนมัน นั่นบ่ครับ มันต่อกระสุนนั่นครบบ่ มันขัดข้องบ่ครับ มันทำงานครบบ่ มันเป็น ปืนสวัสดิการ ก็ต้องตรวจสอบกัน ครับเบิ่งแม็ก แมกกาซีน ผมว่ามัน น้อยกว่าปืนก๊อกบ่นี่ครับ น่าสิน้อยกว่าปืนก๊อกนะครับ เบิ่งสันแล้วก็ ศูนย์เล็งครับ เบิ่งศูนย์เล็ง เห็นจุดสีเขียวๆบ่ครับ ศูนย์เล็ง บ่มีนบอยู่หลังครับ บ่ บ่มีนบอยู่หลัง ผู้เฒ่าเพิ่นไปงานออกงานดู๋ครับ เพิ่นก็เลยเทิงบ้านเจ้าของอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับ บ่ได้ว่าอ้างว่าเจ้าของมีเดะครับ แค่แบบว่าอยู่บ้านเจ้าของมีคือให้มารีวิวให้เบิ่งครับว่า ปืนสวัสดิการนี่มันเป็นจั่งใดครับ ครับ บ่ได้ว่า อั่น บ้านเจ้าของเป็นนักหลอกนักเลงเดะนี่ครับ เห็นบ่ครับ เก้ามิลลิเมตร ทางนี้ก็ใส่ได้ นี่ครับ มีช่องเบิ่งลูกพร้อมเดะครับ นี่ห้าลูกเดี๋ยว อันนี้สิบสองลูกลองใส่เบิ่งมันได้จักลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกหนึ่ง เบิ่ง ถ้าเบิ่งช่อง ช่อง ช่องมันสิ เราใส่ไปห้าลูกมันสิเห็นอยู่ช่องบ่ครับ เบิ่ง โอ้ย ถ่ายมือเดียวเว้ย เอ้า ตะกี้คือเหลือฮอดสิบสองวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สอง โอ้ สปริงย่างแข็ง แล้วแล้วเราก็ ผมก็ใส่เบิ่งแล้วครับ ห้าลูก นี่ครับ ช่องเบิ่งลูกเห็นบ่ เหลี่ยมเหลี่ยมก็บ่มีหยังหลายครับ ผมก็บ่ทันได้ไปเข้าไปเบิ่งในอันนั้นหลายปานใดครับ คู่มือ มารีวิวให้เบิ่งครับ เบิ่งแล้วมันใส่ได้ห้าลูก หนึ่ง ออกมาแล้วสอง สาม สี่ ห้า ห้าลูก เป็นตามช่องอีหลีครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิรีวิวการไปลองยิงให้เบิ่งครับ